สวัสดีค่ะ พี่น้องปองกกและพี่น้องปองปาย มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำสตอรี่คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง หลังจากเนาะค่ะ บ่ได้เว้านัวหัวม่วนกับพี่น้องมาสักระยะหนึ่งเนาะค่ะ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่เนาะค่ะ แม่กำนันบ่สบายค่ะพี่น้อง เสียงบ่ค่อยมีเนาะค่ะ ซึ่งเสียงมาแล้วพี่น้อง เสียงมาแล้ว ขอเสียงแฟนคลับ FC เนาะค่ะ ของน้องอ๊ะอายเนาะค่ะ แห่งบ้านหมอลำเสียงวิหคเนาะค่ะ นกพงศกรนะคะ พ่อจ๋าเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ แม่กำนันเนาะค่ะ เอาเนื้อหาเนาะค่ะ อ้างอิงมาจากเนาะค่ะ ป้าโบป้าอ้อนเนาะค่ะ พี่น้อง มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าคือเดิมค่ะ ความน่ารักเนาะค่ะ ความสดใสของน้องอ๊ะอาย แล้วก็มาฟังเนาะค่ะ ป้าโบสอนน้องอ๊ะอายเนาะพี่น้อง เป็นสิ่งที่น่าประทับใจเนาะค่ะพี่น้อง ที่มีคนเอ็นดูเนาะค่ะ อีหล่าเนาะค่ะ ลูกพ่อจ๋าเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพี่ตอนน้องเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายเนาะค่ะ เสียงวิหค แล้วก็ป้าโบป้าอ้อนนำเด้อค่ะพี่น้อง ป้าโบสอนน้องอย่างดีมากเลยนะคะพี่น้อง ไปชมกันเลยค่ะ
กินแล้วกินต่อ
ไปเอาไว้ พาไปเลี้ยงเขา
แล้วทำไม
กินก็ป่า
กินดีๆ หยำดีๆ
มีแท้เนาะ มันนี่เป็นผมแท้เนี่ย
เออ นี่ กินบอเล็บแบบนี้นะ ถามว่าท่านอยากให้อีหล่าต่อเล็บ เพราะว่าถามว่าต่อได้บ่ ต่อได้ แต่ว่าวัยของเฮามันยังบ่สมควร แม่น วัยของเฮา วัยของอีหล่ามันยังบ่สมควรต่อเล็บ เฮาก็บ่ต้องเฮ็ด เดี๋ยวเล็บเฮาสิเสียนี่ ถ้าเฮาไปต่อเล็บเฮามันสิเสีย แม่น เล็บเฮามันสิ หน้าเล็บมันสิเสีย ให้มันฮอดวัยก่อน ป้าสิพาไปเฮ็ดเบิดซุแนว ให้มัน 18 นี่ ป้าสิพาไปเฮ็ดตั้งแต่พี้ นี่ เออ อยากเฮ็ดหยังป้าสิพาไป นี่ป้าสิพาไปเฮ็ดตั้งแต่นี่ ตั้งแต่ไล่ผมน้อยๆ นี่ ป้าสิพาไปเฮ็ดเลย ให้มันฮอด 18 ซะก่อน
เดี๋ยว
เออ ป้าสิพาไปเฮ็ดเบิดซุแนวเลย
มันเป็นอยากได้คือเขา
ให้อายุฮอดก่อน ป้าสิพาไปเฮ็ด บ่ต้องห่วง แต่ว่าอายุเฮามันบ่ทันฮอด ค่อยเฮ็ดไป ค่อยไป ตามวัยของเรา ตามวัยของอีหล่านักงามแล้ว อีหล่านักงาม ตามวัยของเรา
อยากคอนเสิร์ตแล้ว แล้วเตยล่า ขึ้นเป็นฉากแบบนี้ ที่เดี๋ยวมาเที่ยงคืน
มื้อนี้เที่ยงคืนจะเป็น
เนี่ย แม่ว่าน่าจะคอนเสิร์ตเสร็จมันมาที่ขอนแก่น
คืออยู่ เท่ากันค่ะ ประมาณเดียวกัน
คอนเสิร์ตสุดท้ายออกดีกว่า
ไม่ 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 ตามสคริปต์แหละ
จะได้
ก็มันมันมีเด็กๆ
ไล่ยาวๆ
เขาที่แบบว่าขึ้นเต้ยลาไม่ทันก็มี แต่เขาได้ร้องช่วงคอนเสิร์ต ใช่ เพราะว่าเขา